โครงการ เดอะ แพลนท์ รังสิตคลอง สาม ตั้งอยู่ในถนนเลียบคลอง สาม ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร พัฒนาโดยบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชน เป็นโครงการบ้าน สอง ชั้นสไตล์โมเดิร์นหรู พัฒนาบนที่ดิน ห้าสิบสี่ ไร่กว่า มีจำนวนบ้านพักอาศัย สองร้อยแปดสิบสี่ ยูนิต โครงการมีแบบบ้านซีรีส์ใหม่ให้เลือก สาม แบบ พื้นที่ใช้สอยเริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตารางเมตร ลงในที่ดินตั้งแต่ สามสิบเก้า ถึง หกสิบ ตารางวา และบ้านทุกแบบจะเน้นความโปร่งโล่ง โดยช่องแสงขนาดใหญ่ เพื่อเปิดรับมุมสวนสวยรอบบ้าน โดยบ้านแบบแรกเป็นบ้านแฝด คือแบบ petite พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน อีก สอง แบบเป็นบ้านเดี่ยว คือ แบบพีซ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน และแบบ พลอส พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้ง Auto Access Card เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และกล้อง ซี ซี ที วี
เหตุผลที่เราเลือกซื้อบ้านนะครับของโครงการ เดอะ แพลนท์ รังสิตคลองสามนะครับ เพราะว่าเรานะครับสองคนนะครับเป็นคนรุ่นใหม่นะครับอยากได้แบบบ้านที่เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับแบบบ้านทันสมัยนะครับ ซึ่งโครงการ เดอะ แพลนท์ รังสิตคลองสามนะครับตอบโจทย์เราสองคนนะครับมากๆนะครับ ทั้งพื้นที่ใช้สอยนะครับ ขนาดของห้องนะครับที่จอดรถนะครับ แล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างนะครับ
ในส่วนของทำเลที่ตั้งนะคะ โครงการ เดอะ แพลนท์ รังสิตคลองสาม เหตุผลที่ เอ่อ มองว่าที่นี่ดีก็คือใกล้ศูนย์การค้าร้านอาหารสะดวกสบายค่ะ ที่สำคัญคือการเดินทางไปทำงานในเมืองใช้เวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ดีกว่าสมัยก่อนที่อยู่ในเมืองแล้วก็เดินทางไปทำงานช้ากว่านี้มากเลยค่ะ ในส่วนของเราสองคนเลือกแบบเปอร์ติสก็คือเป็นบ้านแฝดนะคะ สาเหตุที่เลือกแบบนี้ก็เพราะว่าเอ่อเป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยว ขนาดเท่าบ้านเดี่ยวเลยค่ะ มีสไตล์โมเดิร์น มีฟังก์ชันครบครัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือราคาไม่แพงค่ะ
ในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะครับ ต้องบอกว่ามีอย่างให้ครบครันเลยนะครับ มีทั้งสระว่ายน้ำนะครับ คลับเฮาส์นะครับ ฟิตเนสนะครับ เราเลิกงานมาก็กลับมาเล่นฟิตเนสได้พักผ่อนนะครับ และที่สำคัญเลยที่ผมชอบมากสุดๆเลย ก็คือสวนสาธารณะนะครับ เราเลิกงานมาเรามาจ็อกกิ้งนะครับ มาออกมาวิ่งเล่นกับครอบครัว พักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ โดยสวนสาธารณะของเรานะครับ มีพื้นที่สีเขียวกว้างมากๆนะครับ
ในส่วนของความประทับใจต่อโครงการนะคะ นอกจากรูปแบบบ้านที่ทันสมัยทำเลที่ตั้ง และยังในเรื่องของความใส่ใจของพนักงานนะคะ มีความใส่ใจตั้งแต่ก่อนโอนทำเรื่องกู้บ้านจนกว่าจะเข้าอยู่อาศัยก็มีความประทับใจต่อพนักงานมากๆเลยค่ะ
สำหรับคนที่กำลังมองหานะครับบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับลองเข้ามาเยี่ยมชมโครงการ เดอะ แพลนท์ รังสิตคลองสามนะครับ แล้วจะประทับใจเหมือนกับที่เราสองคนประทับใจนะครับ
สนใจสอบถามรายละเอียดโทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า หรือที่เว็บไซต์ เดอะ แพลนท์ ดอท พฤกษา ดอท คอม โทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า โดยพฤกษา Real Estate